สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับโค้ชน็อตนะครับ จากช่องขุดทองด้วย Quant นะครับ เทรดทองด้วยข้อมูลจริงนะครับ และเทรดทองด้วย volume จริงนะครับ ก็วันนี้สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ห้านะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ห้านะครับ วันจันทร์ต้นสัปดาห์เนาะ ก็อยู่ในช่วงต้นเดือนนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันนะครับ ว่าวันนี้ราคาทองคำเนี่ยตอนเช้าจนถึงตอนเที่ยงณปัจจุบันเนี่ยเวลาเที่ยงนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราเห็นอะไรบ้างเนาะ อ่ะโอเคนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันก่อนดีกว่าเนาะว่าราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาปัจจุบันของทองคำตอนนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้า นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้า ทีนี้เรามาหาโซน demand supply แนวรับแนวต้านกันดีกว่า อันนี้ผมตีไว้ให้หมดละ เริ่มจากเส้นแรกนะครับ over supply หรือว่าโซน sell สูงสุดเลยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ โซน sell โซนที่สอง supply minor นะครับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับผม สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เส้นที่สามนะครับ supply นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด แนวต้านวันนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้า นะครับ สี่พันสี่ร้อยห้า คือแนวต้าน ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่บริเวณแนวต้านพอดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ราคาต้นทุนหรือว่าราคา fair value แล้วก็ราคาที่น่าจะเกิด sideway นะครับ น่าจะเกิดการพักราคาใน time frame อ่า สี่ชั่วโมงก็จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองครับ ราคา fair value ส่วนแนวรับจริงๆวันนี้เนี่ยเรามองอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็คือเส้นสีส้มเส้นนี้นั่นเอง ต่อไปราคา demand นะครับ demand demand จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ นะครับ คือ demand แรกของเรา demand ที่สองนะครับ หรือที่เรียกว่า demand ย่อยนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า demand ย่อยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า demand ย่อย ส่วน over demand นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด ครับ ก็ลองตีเส้นตามนี้กันดูนะครับ แต่ละเส้นก็จะมีความหมายนะครับ มีนัยยะสำคัญว่า อ่า เป็นเส้นที่เอาไว้เข้าจังหวะอะไรนะครับ เข้า buy หรือเข้า sell เราก็เล่นตามเส้นได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค เราจะมาวิเคราะห์แท่งเทียนกันบ้างนะครับ จะเห็นกรอบดำๆตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่คือกรอบราคาที่เขาเรียกกันว่า gap ราคานะครับ เมื่อตลาดปิดและตลาดเปิด เราทำให้เกิดช่องว่างของ gap ราคาตรงนี้นะครับ ซึ่งใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าแท่งสี่ชั่วโมงแรกของวันนะครับ ตั้งแต่ตลาดเปิดจนถึงปัจจุบันเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งนะครับ เต็มแท่งเลยนะ แท่งเขียวเต็มแท่งหนึ่งแท่งนะครับ และตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่บริเวณแนวต้านนะครับ อยู่บริเวณแนวต้าน แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการเบรกอ่าทำไส้เหนือแนวต้านไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าผมมองนะ มองได้สองมุมมองนะครับ เราจะมองได้ว่าอาจจะเป็น breakout ขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ไป test บริเวณ supply แล้วก็ supply ย่อยนะครับหรือว่า supply minor เดี๋ยวผมจะลองวาดแนวโน้มให้ดูนะ จากกราฟปัจจุบันนะครับ จะมองว่า เขาขึ้นมาแบบนี้เนาะเขาขึ้นมาแบบนี้ และอาจจะย่อลงมาเล็กๆ ทีนี้มันก็อาจจะย่อลงมาในแค่ time frame ย่อยๆนะครับ อาจจะต้องไปดู เอช หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไป ทีนี้ขึ้นไปก็อาจจะเป็นทิ้งลงมาเลย ทีนี้ test รอบสอง ถ้าไม่ผ่านก็ทุบนะครับ อันนี้คือใน time frame สี่ ชั่วโมงเนาะที่ผมมองมองภาพ ผมจะมองภาพนี้นะครับ สี่ ชั่วโมงนะ ผมจะมองภาพนี้ไว้นะครับสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมง ก็มองว่ามีโอกาสลงมาปิดกรอบสีดำด้วยครับผมอาจจะดีดขึ้นไปแล้วก็ลงมาอีกชุดหนึ่งเพื่อปิดกรอบสีดำแล้วก็ลงมาที่แนว demand เลยนะครับ ถ้าเราจะมองแบบนั้นก็จะมองเป็นแบบนี้เนาะก็จะมา test ตรงนี้ชุดหนึ่งทีนี้ก็ปิดก็จะปิดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมองมองภาพประมาณนี้ไว้นะครับสำหรับ เอช สี่ นะ ตอนนี้ราคาราคาเขาพยายามที่จะยืนเหนือ ยืนเหนือแนวต้านให้ได้นะครับ เพื่อจะเบรกแนวต้านใน time frame ใหญ่ให้ได้ ทีนี้เราต้องไปดูใน time frame ย่อยกันบ้างครับ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างว่าใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขามีรูปแบบการเดินทางมายังไงแล้วบ้าง ตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยงนะครับ จนถึงเวลาเที่ยงเนี่ยวิ่งมาแล้วกี่แท่งนะครับ เราไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงกันนะครับ ในกรอบ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาพยายามนะครับทำขาขึ้น มันก็จะเป็นเทรนขาขึ้น แนวต้านจะเราจะโฟกัสที่แนวต้านกับ supply ก่อน แนวต้านเห็นไหมเขาเบรกแนวต้านแล้วมี supply ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เขาเบรกแนวต้านอยู่นะ เขาพยายามเบรกแนวต้านอยู่ พยายามยืนเหนือแนวต้านนะครับ เราก็จะมองว่าถ้ายืนเหนือได้นี่อาจจะไปถึง supply เลยนะครับ ส่วนถ้าจะมองขาลงเราก็จะมองเหมือน เอช สี่ เลยนะ นี่เราจะโฟกัสแนวรับก่อนเลย แต่ถ้าดูจากแท่งเทียนเนี่ย ถ้าดูจากแท่งเทียนนะครับ เราจะเห็นภาพนี้ ถ้าเขาเป็นแท่งเขียวเนี่ย มันอาจจะเราจะมองเป็นแท่งเขียวต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดแท่งเขียวไม่ต่อเนื่อง มีเป็นแท่งแดงและมีไส้นะ กลับมาตรงนี้เมื่อไหร่ เจอแท่งแดงยาวแน่ครับ เจอแท่งแดงยาวๆแน่ๆ อันนี้คือในกรอบ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็มองว่าภาคเช้าเนี่ยผมมองว่าราคาน่าจะขึ้นไปก่อนนะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยอาจจะเป็นการ breakout ขาขึ้นไปก่อนนะ อยู่บริเวณ supply แล้วรอดูว่าช่วงบ่ายกับช่วงค่ำตลาดจะ move up ลงมาที่บริเวณราคา fair value หรือว่าราคาทุนไหมนะครับ แต่ถ้าราคาลงมาในช่วงบ่ายเนี่ยถ้าราคาลงมาถึงถึงเส้นสีเหลืองเนาะ แล้วถ้ายืนเหนือได้นะครับ ก็จะมองเป็น move up ขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้ายืนเหนือไม่ได้เราก็จะมองที่เส้น fair value และต้องมาลุ้นตลาดลอนดอนว่าเอ้ยตลาดนิวยอร์กว่าจะทำราคาดันราคาขึ้นไป หรือว่าจะทุบราคาลงมาเพื่อลงมาที่บริเวณ demand ไหมนะครับ อันนี้ต้องติดตามกันนะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมวาดภาพไปแล้วว่า เอช สี่ เนี่ยผมมองในลักษณะไหนนะครับ ทีนี้เราจะไปดู time frame สุดท้ายนะครับก็คือ ดี หนึ่ง นะครับ เราจะไปดู time frame day กัน ใน time frame day นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นเนื้อเทียนเนี่ยจากหลักๆ จะเป็นฝั่ง buy เป็นหลักเนาะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเขาจะต้องมองไปขาขึ้นเนี่ยเขาจะต้องทำราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่พัน เท่าไหร่ครับ สี่พันสี่ร้อย เอ้ย สี่พันสามร้อยสี่สิบหก ต้องไม่ต่ำกว่านี้นะครับ หรือถ้าจะให้ดีเลยอยู่ต้องอยู่ที่ สี่พันสามร้ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับถึงจะเป็นการที่ move กลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะมองว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นทั้งสัปดาห์ก็ได้นะครับมันก็จะง่ายต่อการที่เราจะคาดการณ์ในวันถัดไปว่าจะเกิดรูปแบบขาขึ้นขาลงยังไงนะครับแต่ถ้ามองว่าวันนี้เนี่ยปิดเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งเมื่อไหร่พรุ่งนี้อาจจะเป็นแค่การย่อและวันถัดไปก็อาจจะเป็นการเตรียมตัว buy กลับขึ้นไปเพื่อทำ new high หรือไม่ก็กลับไป high เดิมนะครับก็จะมองที่ high เดิมไว้ก่อนนะครับในการที่จะมองเป็นขาขึ้นนะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับยังไงก็ขอฝากติดตามคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับขุดทองด้วย Quant นะครับเทรดตามข้อมูลจริงและ volume จริงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้กดติดตามช่องผมไว้นะจะได้ฟังบทวิเคราะห์นะครับกราฟทองคำรายวันนะครับทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับส่วนถ้าท่านใดนะครับอยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook นะครับขุดทองด้วย Quant เหมือนกันนะครับจะเป็นโลโก้เดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะครับก็สามารถที่จะไปติดตามเพจตรงนั้นได้นะครับเพื่อจะดูการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับจากผมนะครับโค้ชน็อตนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับการวิเคราะห์ทองคำของผมเนาะก็มองว่า สรุปเลยนะครับก็มองว่าอาจจะเป็นการย่อเพื่อสะสมแรง buy ขึ้นไปนะครับในสัปดาห์นี้และในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าตลาดลอนดอนและตลาดอเมริกาจะทำ pattern ให้กลับเป็นขาขึ้นเหมือนที่เรา คาดการไว้หรือไม่นะครับดังนั้นการเทรดเนี่ยไม่ใช่การเดานะครับแต่คือการคาดการณ์เนาะไม่ใช่การเดาแบบไม่มีหลักไม่มีฐานเนาะการเทรดนะครับควรมีหลักฐานเช่นขึ้นถึงไหนลงถึงไหนมองภาพอะไรนะครับเทรดตามข้อมูลจริงเทรดตามโซนราคาจริงนะครับไม่เดาราคานะครับถ้าไม่อยากเดาราคาต่อไปอยากจะเทรดได้อย่างแม่นยำต้องดูคลิปผมแล้วก็ติดตามช่องผมไว้นะครับรับรองได้เลยว่าหากดูคลิปและทำตามคลิปที่ผม วิเคราะห์นะครับจะสามารถเทรดได้อย่างแม่นยำแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านเทรดกันอย่าง มีแบบแผนนะครับทำตามระบบของตัวเองนะครับเล่นตามระบบนะครับอย่าหลุดแผนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโค้ชน็อตนะครับขอจบคลิป วิเคราะห์ทองคำวันจันทร์ที่ห้าเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ